เป็นที่สุด
เด็ดพี่
น้องแป้งวานารีครับรับบทบาทเป็นพระหลานหลวง สุมายา
เสียงนี้
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะพอก่อนนะคะพุอก่อนนะคะ
ค้นๆนะพระเจ้าค่ะ
รู้เลย
สวัสดีนะคะไม่ฉากเดียวค่ะวันนี้หลายฉาก ไม่ต้องมองกันนะคะไม่ต้องมอง มีคู่มั่นอยู่แล้วค่ะมีเจ้าของอยู่แล้วห้ามมองกันเลยนะคะ วันนี้มาหาเจ้าพี่ทิเบตราชาสัญญากันไว้ตั้งนมตั้งนานแล้วว่าจะมาแต่งงานกันแต่ว่ายังไม่แต่งงานเลยเนี่ยรอจนแห้งแล้วแห้งอีกเหี่ยวแล้วเหี่ยวอีกเดี๋ยวเรียกพระเจ้าพี่ Hello darling Hello
โอ้โหเผลอแป๊บเดียวมีผัวฝรั่งไปแล้ว
darling
พระเจ้าค่ะ
ลุงนกนิก
ว่ายังไงพระเจ้าค่ะ
เป็นคำสั่งของข้า ถ้าหากว่าสุมายามา
พระเจ้าค่ะ
อย่าให้เข้ามาเด็ดขาด
พระเจ้าค่ะ
ถ้าขัดคำสั่งคนที่จะโดนก็คือลุง
Darling
อ๋อมาแล้วพระเจ้าค่ะ สายเดี่ยวเที่ยวดึกส้นตึกตะและแต่แต่มาแล้วพระเจ้าค่ะ เดี๋ยวข้าหม่อมฉันไปจัดการให้พระเจ้าค่ะ
แต่งตัวสวยมากเลยวันนี้ โอ๊ยคุณลุง
แกเรียกฉันนี่แกไม่อายเขาบ้างไงเรียกฉันลุงอ่ะ
ทำไม เอาก็ในเรื่องไง
เออในเรื่องไปลุง
สวัสดีค่ะคุณลุง
โอ้ พระธิดาสุมายา
ใช่แล้ว
โอ้โหนี่ มาทุกวี่ทุกวันไม่เบื่อบ้างเลย
ไม่เบื่อก็มาหาเจ้าพี่ที่เจ้าพี่นั่งดีๆเจ้าพี่ เจ้าพี่นั่งดีๆเจ้าพี่อย่าเพิ่งแอคเจ้าพี่เจ้าพี่นั่งแอคแหวะไข่ออกซะแล้ว
แล้วมามองอะไรอ่ะ
ก็ไม่ได้เห็นไง
อย่าอย่าไปมองเขาสิ
เออ
ตา
โอ้โห
ตา
ตาน้องแป้งนี่ไวมาก
นี่ ตาดีเหลือเกิน
ไม่ได้เลยใครเคยมองไว้หมดแหละ
นี่ พระธิดาสุมายา มาทุกวันไม่เบื่อ นู่น องค์กษัตริย์ทิเบตก็ไม่เบื่อ
จริงป่ะ
จริง
แล้ว
เขา
องค์กษัตริย์อยู่ไหม
บอกคิดอยู่แต่เขาบอกว่าคิดถึงพระธิดาสุมายาทุกวันเลยนี่ถึงขั้นหนักนะกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะ
พูดจริงปะเนี่ย
พูดจริง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เว เวลาจะกินนะ
อืม ทำไม
นางสนมตักข้าวมาจะให้พระองค์เสวยกินไม่ได้
ตายแล้วคิดถึงจะฉัน
เห็นหน้าพระธิดาสุมายาอยู่ในจานข้าว
นี่คนมันมีใจอ่ะคนมันมีใจอ่ะแล้วยังไงต่อ
อ่ะ นอนนี่นอนก็ไม่ได้นี่ทรงนอนก่ายหน้าผากแงนไปนอนไม่หลับเห็นหน้าพระธิดาสุมายา
อืม ก็บอกแล้วแม่คนมันปากแข็งมันชอบ
แม้กระทั่งตอนพระองค์ไปเข้าห้องน้ำ
ยังไง
ก็เห็นหน้าพระธิดาสุมายาลอยอยู่ในชักโครก พระองค์ก็พยายามกดหน้าองค์หญิงก็ทะลึ่งพรวดทะลึ่งพรวด
ไอ้ลุง ไม่ใช่ขี้
อย่าเรียกขี้ให้เรียกว่าขนมหมานะ
อ๋อขนมหมานี่อยู่ไหมอยู่ไหมก่อน
ไม่อยู่ข้างใน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไม่อยู่
อืม
แต่อยู่ข้างใน
อ่ะ
แต่สรุปคือคือว่าอยู่
เออ
เดี๋ยวทำตามฉันนะแล้วก็ไปบอกเขา
ทำไมจะขึ้นเฝ้าธรรมดาไม่ได้เหรอพระธิดา
ไม่ได้ ไม่ได้จ้ะ
เอาอีกแล้ว
ทำตามนะจ๊ะ
อาจ้าจ้า
มือเนี่ยเนี่ยมือมืออยู่ตรงนี้มืออยู่ตรงนี้
อันนี้ทำอะไรกายภาพบำบัดหรืออะไรอ่ะ
อ่ะ สอนท่าที่จะเดินไปบอกว่าสุมายามาขอขึ้นเฝ้าเนี่ย
อ๋อ อ่ะเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน
มือนี้มือขวาอยู่นี่นะมืออยู่นี่มืออยู่นี่
อ่ะมือขวาอยู่นี่
นี่มือซ้ายอยู่นี่
อืม
ชี้
นี่จบนาฏศิลป์ไหนมาเนี่ย
ทำไม
หรือที่เดียวกันเนี่ย
ที่เดียวกันละมึงอ่ะกูจบก่อน ดูนี่มือนะ แล้วฟังด้วย
อ่ะ
ติ่งแน่ติ่งแน่ติ่งแน่
อ่ะ
ติ่งแน่ติ่งแน่ติ่งแน่ ไปบอกที่เบตราชาว่าสุมายาละมาขอขึ้นเฝ้าไปติ่งแน่ติ่งแน่ติ่งแน่ทำนี่ก็ติ่งแน่ติ่งแน่ติ่งแน่ใช่ทำด้วย
ต้องต้องทำอย่างเงี้ย โอ้โห
ไป
เมื่อยก็เมื่อยต้องทำนะไม่ใช่ค่ะจำจำอ่ะขออีกทีขออีกทีไม่ใช่ค่ะ
จำได้ไหมจำได้ไหม อ่ะอีกทีนะ ไปติ่งแน่ติ่งแน่ติ่งแน่
เออ
ติ่งแน่ติ่งแน่ติ่งแน่ ไปบอกที่เบตราชาว่าสุมายาละมาขอขึ้นเฝ้าไป
เอาอย่างนี้นะ
ติ่งแน่ติ่งแน่ติ่งแน่เออ
ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่
เออ
ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่
เด
ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่
เดเอลอีกเอลกว่านี้
ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่
เออเด
ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่ มาบอกทิเบตราชาองค์สุมายาจะมาขอขึ้นเฝ้า อะติ๋งแหน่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 
ไป
ทำอะไรอ่ะ อะไร
อ้าวพระองค์
ทำอะไร
อ้าวขึ้นเฝ้าไงมีเรื่องมาทูลไหมจ๊ะค่ะ
ไหนทุนยังไง
อ้าว ติ๋งแหน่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 
เออ เออเออ
มาบอกทิเบตราชาว่าสุมายาแล้วมาขอขึ้นเฝ้า
ยังไง ใช่แล้วถูกต้อง
ไปบอกกับสุมายาทิเบตราชาไม่ให้
อ่ะ
อ่
เขาเฝ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
าพระองค์หยุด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 เลย
อะไร
พระองค์จะทำเช่นนี้ไม่ได้
ก็สั่งให้ไปบอกไง
เออ
ไม่ได้พระเจ้าค่ะเขาทำกันมายังไงพระองค์ล้านเรื่องเนี่ย
พี่เห็นไหมว่าหนูทำอะไรกันมาเนี่ย
ทำยังไงอ่ะ
พระองค์ต้องทำอย่างเขาเนี่ยติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่เนี่ย
นี่ จะให้ข้าทำแบบนี้
ต้องทำพระเจ้าค่ะ
เฮ้ยนี่พระเอกในใจคุณนะ
ในใจ
นี่แหละ
พระเอกนีโน่สุดที่รักนะ
ท่านในใจท่าน
นี่แหละพระเจ้าค่ะเป็นปรากฏการณ์ที่ดีพระองค์ทำ
ไม่ได้มันเป็นพระเอกอะ
น่ะทำนิดเดียว นิดเดียวพอ
อ่านิดเดียวก็ได้วะ
นิดเดียวนะ
นิดเดียวพอนะแต่มันจะเสียภาพพจน์
นิดเดียวพอ
ไหนทำไง
ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่ ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่ มาบอกทิเบตราชาว่าสุมายาละมาขอขึ้นเฝ้า
ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่ว่าติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่
โอ้โห โอ้ ยอะไรกันโอ้
ไปบอก
ย
ทิเบตราชาไม่ให้เข้าเฝ้า
โอ้ ย โอ้ยตายแล้ว เอาอีแม่จะแตก โอ้ย โอ้โห
พระเจ้า
พอแล้วว่ะ
ฮะ
น่าเกลียด
โอ้
แค่นี้พอแล้ว
โอ้ยกู
โอ้แม่เจ้าบันเดาคันเทพ
เคิมเลย
อย่า
พระองค์นี่นิดเดียวเหรอ
นิดเดียวพอ
นิดเดียวยังขนาดนี้เลย
เออ
พระองค์สั่งอีกทีที่พระเจ้าค่ะ
ไปบอกกับสุมายาทิเบตราชาไม่ให้เข้าเฝ้า
เอ้า
เออ
ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่เอ้า
ยังไงต่อ
แรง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 เลย
ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่ นี่แน่แม่ สุมายาธิเบศราชาเขาไม่ให้ขึ้นเฝ้า
ทำไม ติงแน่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 
เอ้า
ไปบอกที่เบตราชาว่าสุมายาแล้วมาขอขึ้นเฝ้าไป
เอาติ้งแน่ติ้งแน่ติ้งแน่เอ้าติ้งแน่ติ้งแน่ติ้งแน่นี่เบศ
ไปบอกเลย
ติ้งแน่ติ้งแน่ติ้งแน่มาบอกที่เบศราชาว่าสุมายาแล้วมาขอขึ้นเฝ้า
มา
ไปบอกกับสุมายาที่เป็นราชาไม่เข้าเฝ้า
เอ้าติ้งแน่ติ้งแน่ติ้งแน่เอ้าติ้งแน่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 มาบอกกับสุมายาที่เบศราชามาให้ขึ้นเฝ้า
มา ไปบอกที่เบตราชาว่าสุมายามาขอขึ้นเฝ้า
เอาติ้งแน่ติ้งแน่ติ้งแน่เอาติ้งแน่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 มาบอกที่เบศราชาว่าสุมายาแล้วมาขอขึ้นเฝ้า
ไปบอกกับสุมายาที่เป็นราชาไม่เข้าเฝ้า
โอ้นี่ห่วงรอดนี่หว่า
ติ้งแน่ติ้งแน่ติ้งแน่
ไป
ติ้งแน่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 ติ้ง
ไปบอกที่เบตราชาว่าสุมายามาขอขึ้นเฝ้า
แน่ติ้ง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 แน่
ไปบอกกับสุมายาที่เป็นราชาไม่เข้าเฝ้า
เอ้ยติ้งแน่ติ้งแน่ติ้งแน่
ไปบอกที่เบตราชาว่าสุมายามาขอขึ้นเฝ้า
เอ้ยติ้งแน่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 
ไปบอกกับสุมายาที่เป็นราชา มึงเป็นไรหอบอะไรในขนาดนี้
อ่ะขออีกทีนะ ไม่หอบ
ไปบอกกับสุมายาที่เป็นราชาไม่เข้าเฝ้า
ติ้งแน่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 นี่แน่สุมายาทิเบตราชากำลังชักว่าว
จริงปะ จริงไหม
อะไร
จริงไหม
อะไร
ชักว่าวจริงไหม มันก็ถามย้ำที่บ้าน
หน้าตาแกหื่นกามมากอะพี่แป้ง
เสด็จพี่
แน่
คิดถึงจังเลยอ่ะไหนชักว่าวอยู่กันหรอนะ
เฮ้ยอะไร
ทำอะไรอยู่อ่ะ
ไม่ได้อยู่ที่สนามหลวง
ฮะ ไปบ่อยนะ
ไป
เสร็จพี่
มีอะไร
ก็จะมาทวงสัญญาไงจ๊ะ
สัญญาอะไร
นะเราเป็นพระคู่มั่นกันไม่ใช่เหรอเมื่อไหร่เราจะแต่งงานเสด็จพี่เมื่อไหร่จะมาขอหม่อมฉันเล่า
แล้วมันถึงเวลาหรือยังเรามันยังไม่ถึงแก่เวลาเลย
ก็แต่หม่อมฉันรอนานแล้วนะ
ก็รอไปก่อนให้แห้งไปก่อน
โอ้มันแห้งแล้วว่ะ เสด็จพี่
ไม่เอาน้ำหล่อเข้าไปเราได้ไม่แห้ง
ถ้า ถ้ายังไม่ถึงวันแต่งงานเราก็มา มาตึกๆกันก่อนไหมล่ะ
อะไร
เขินว่า
อะไร
เอาไหม
เอานี่ขนาดเขินนะเนี่ย
โอ้ เอามาตึกๆกันก่อนไหมล่ะแป๊บเดียวฉันเป็นคนแป๊บเดียว
ไปไปพี่ ไม่มีอารมณ์จะเล่นด้วย
เออ หล่อจังเจอหน้าจังงังหล่ออะไรอย่างนี้ หน้ากอดหน้าจูบหน้าฟัดไหมไม่ได้ตาว่าจะให้พี่ฟาดให้ฟรี รูปร่างน้องอ้วนอ้วกอ่านมาถ้าพี่ได้ฟันจะบอกว่ามันดีดี ฝัน ที่พี่ ลองฝันสักทีสิพี่ ถ้าพี่ได้ฝันแล้วจะบอกว่ามันดีดี
ดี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 เหรอ
แค่นี้ตบเลยเหรอแค่นี้ตบกันเลยเหรอ
มีเรื่องแล้
เป่าไปด้วย
อย่ามัวอิดออด โอเอ
อืมมืออยู่นี่
น้องนี้โอเค โนขา อุตส่าห์ยวนยั่วมาเป็นผัวของข้ายังดีเสียกว่า เล่นว่าว เท่านี้นะ
เกลียดท่าเขาจริงๆเลย
อ้าวก็เล่นว่าวว่าวจุฬาไง ยังดี
เชือกมันเล็กไงเชือกมันเล็ก
เชือกมันเล็กไงเออ
อ่าดึงขึ้น
ยังดีเสียกว่าเล่นว่าว เวลาน้องซานีโน่กลับไปสู้ หดหัวเหมือนงู แมวเช่า
ว่า
จริงไหมอ่ะ
ว้าว
หดอยู่หรือเปล่า
พอใจเย็นๆนะพระเจ้าค่ะ
ถึงไม่ร้องขนาดนี้อ่ะ
กิวหู ยู หูมาหาว่างูพี่เหี่ยว อย่ามาทำเหี่ยว โอหัง
นั่น
ออกไปไกลๆถอยไปให้ห่าง อย่ามาเหยียบหางงูเห่าเอ๊ะตอนนี้พี่ไม่เอา
ทำไม
แป้งอย่ามาอ้อน
แล้ว
ลิเกเลิกก่อนนุ่นค่อยเอา
ว้าย
โธ่
ว้าน่าพูดจริงปะเนี่ย นะ ขอสักนิดนึงนะ ขอนะขอขอจุ
ไม่
ทำไมเนี่ยคุณจะปั้มแล้วนะ
โอ้โหจะปั้ม
จะทำอะไรนะ
จะปั้ม
ด้วย
ลองดู
อ้าวมันจะเป็นมันจะตายมันจะร้ายมันจะดีก็ต้องลองดูทีแล้วมันจะเป็นยังไง
ชับ ท่าทางจะดีดน่าดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชับ
มันจะเป็นมันจะตายมันจะร้ายมันจะดีก็ต้องลองดูทีแล้วมันจะเป็นยังไง นี่น้องเขาไม่ยอมเป็นผัวนี่น้องเขาไม่ยอมเป็นผัว พี่ปิ้นช่วยด้วยเดี๋ยวจะปั๊มผู้ชาย
โอ้โห พระธิดาอย่าพระเจ้าค่ะ พระธิดา
พอหรือยัง พอหรือยัง
พออะไรอ่ะ
ถามว่าพอหรือยัง
หัวห้อยเลย